สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนการปิดคำสั่งเสียงว่า Google Assistant ครับของเจ้า ZTE Blade v50 มาครับมาดูปัญหาของมันก็คือ ก็จะเหมือนกับมือถือ Android รุ่นใหม่หลายๆรุ่นครับ Oppo Vivo เดี๋ยวมีครับที่ปิดเครื่องแล้วก็ต้องใช้ 2 มือในการปิด นี่ครับเวลาจะปิดเครื่องมันจะเข้าไปหน้า Google มาลองดูอีกทีครับนี่ครับปิดเครื่องนี่ครับเข้ามาหน้านี้เลย การจะปิดเครื่องของรุ่นนี้ครับต้องแช่ไว้ไม่ต่ำกว่า 5 วินาที มาดูครับ 1 2 3 4 นี่ครับมันถึงจะให้ปิดเครื่องได้นะครับ มาครับมาเริ่มดูวิธีการแก้ปัญหา อย่างแรกครับเข้าไปที่การตั้งค่านี่ครับฟันเฟืองกดเข้าไปได้เลย ขั้นตอนต่อมาครับเลื่อนหาคำว่าคุณสมบัติ นี่ครับเจอแล้วครับกดเข้าไปได้เลย คุณสมบัตินี่ครับเป็นรูปนิ้วมือนะครับ กดเข้าไปได้เลย ขั้นตอนต่อมาครับเลื่อนลงมาท้ายสุดนะครับ จะมีคำว่าปลุก Google Assistant พอเรากดเข้ามาครับก็จะมาเจอหน้านี้ วิธีแก้ไขครับให้เราติ๊กปิดตรงนี้นะครับ นี่คำว่าเปิดปิดได้เลย ก่อนที่เราจะเข้าครับมาลองปิดเครื่องดูก่อนนี่ครับอย่างขึ้น Google เหมือนเดิมครับติ๊กปิดได้เลย มาทำการปิดดูครับนี่ครับ พอเราติ๊กปิดตรงนั้นนะครับ ก็สามารถปิดเครื่องได้ตามปกติ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ